ทุกคน เมื่อเช้าเรามาน้ำยังไม่เยอะขนาดนี้เลยค่ะ ตอนนี้น้ำท่วมนาข้าวหมดแล้วนะคะเนี่ย ดู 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 เมื่อเช้าน้ำมันยังไม่มา เนี่ย เวลาไม่ถึงกี่ชั่วโมงเอง 2 ชั่วโมงฝนตกติดกันตอนเช้า ดูสิทุกคน ดูสระของตา อันนี้คือสระนา เอย สระปลานะคะ สระของตาเป็นแบบนี้แล้ว เราไม่สามารถข้ามไปฝั่งโน้นไปดูน้ำฝั่งโน้นได้แล้วค่ะทุกคน คือน้ำมันมาแรงแล้วก็น่ากลัวมากเลย อันนี้คือสระนะคะทุกคน สระเลี้ยงปลา กลายเป็นแม่น้ำไปแล้วค่ะ เนี่ย เนี่ย ดูสิ ดูสิ ถ้าตกติดกันอีก มันต้องท่วมเยอะกว่านี้แน่นอน ดูนาข้าว ข้าวมิดน้ำไปแล้วค่ะ พอฝนหยุดตก แดดก็ออกเปรี้ยงเลยนะคะทุกคน แต่ว่าทางฝั่งโน้นมืดครึ้มมาอีกละ โอ้ น้ำเยอะมากเลยค่ะ แต่ก็ยังถือว่าไม่เยอะเท่าทุกๆปีนะคะ ทุกๆปีนี้น้ำจะท่วม ท่วมขึ้นไปถึงหมู่บ้านนู่นเลยค่ะ เนี่ยท่วมถนนขึ้นไปหมู่บ้านนู่นเลย แต่ปีนี้ยังขนาดนี้นะคะ โอ้ ถือว่าเยอะมากเลยค่ะทุกคน ดูสิน้ำมันมาเร็วมากเลย เมื่อเช้ายังไม่มีเลย เมื่อเช้าเราเดินผ่านไปดูแม่น้ำฝั่งโน้นได้ ตอนนี้เราเดินไปไม่ได้แล้วค่ะทุกคน น้ำมาแรงมาก น่ากลัวมากเลยค่ะ ไปกลับดีกว่า